สรุปข่าว chelsea ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์พร้อมจะเสียบอย่างแน่นอนหากสัญญามาร์ติเนสไม่คืบหน้า โดยทางบิลสื่อเจ้าดังของเยอรมนีรายงานข่าวนะว่า chelsea พร้อมที่จะสอดมือเข้ามาเจรจากับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่กองหน้าของอาร์เซนอลหากการคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของต้นสังกัดไม่มีความคืบหน้าในครั้งนี้ซึ่งแข้งชาวบราซิเลียนนะฮะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงซีซั่นนี้ โดยทางปืนใหญ่พร้อมที่จะเดินหน้าต่อสัญญาฉบับใหม่ และทุ่มค่าเหนื่อยถึงระดับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตามการรายงานก่อนหน้านี้ จากการรายงานของสื่อเมืองเบียร์เปิดเผยนะว่าทางสิงห์บลูกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพร้อมจะสอดมือเข้ามา หากการเจรจาสัญญาระหว่างมาร์ติเนลลี่กับสโมสรไม่สามารถตกลงกันได้ โดยก่อนหน้านี้ทางสตาร์ไวท์เปรายนี้เคยบอกกับสื่อหลังจบเกมที่ทีมเอาชนะ Liverpool ไปได้ สามต่อสอง นะว่าแน่นอนว่าผมต้องการที่จะอยู่กับทางอาร์เซนอลต่อไป ขณะเดียวกันนะฮะอาร์เซนอลเองก็ต้องคุยเรื่องสัญญาของบูกาโยซาก้าและก็วิลเลียนชาริบาสองกำลังสำคัญเช่นเดียวกันโดยคาดกันว่าทั้งคู่นั้นจะได้รับค่าเหนื่อยตัวเลขที่ใกล้เคียงกับทางมาร์ติเนลลี่ในครั้งนี้ อินเตอร์วางแผนเจรจาซื้อขาดลูกากูในช่วงปีหน้าโดยงานที่ทางอินเตอร์มิลานนะฮะจะพยายามเจรจากับ chelsea เพื่อจะซื้อขาดโรเมลูลูกากูกองหน้าเบลเยียมหลังจบซีซั่นนี้ โดยทางกาโชแมกาโตสื่ออังกฤษอิตาลีนั้นรายงานข่าวนะว่าอินเตอร์มิลานปรารถนาที่จะขยายสัญญาให้กับทางลูกากูอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าไม่ใช่แค่ต่อสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลแต่จะเป็นการเจรจาเพื่อจะสัญญาถาวรกับศูนย์หน้าเบลเยียมในครั้งนี้ โดยลูกากูนั้นประสบความสำเร็จกับทางอินเตอร์มิลานครองสกูเดโต้ร่วมกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาก่อนจะย้ายกลับมาที่ chelsea ด้วยค่าตัวมหาศาลเป็นสถิติสโมสรที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์แต่ผลงานไม่เป็นตามเป้าหมายและมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักกับทางโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชคนก่อนจนได้ย้ายกับทางเนรัสเซอรี่ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ซึ่งเดิมทีมีข่าวว่าลูกากูเนี่ยไม่ต้องการจะกลับ chelsea อีกแล้วและทางอินเตอร์เองก็หวังจะขยายสัญญายืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามกันโชเมกาโต้รายงานข่าวว่าจะมีการเจรจาเพื่อจะขอซื้อขาดศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมช่วงกลางปีหน้าเลยนะอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ chelsea ในฤดูกาลนี้ทำให้อนาคตของลูกากูนั้นยังไม่มีความชัดเจนและต้องรอดูการตัดสินใจของเกรแฮมพอตเตอร์ว่าจะมีอดีตกองหน้า Manchester United อยู่ในแผนทำทีมในช่วงซีซั่นหน้าในครั้งนี้ได้หรือไม่ สิงห์แถลงส่งเจมส์ผ่าเข่าพักแปดสัปดาห์นะ โดย chelsea ตัดสินใจส่งตัวบริสเจมส์นะฮะผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าทำให้แบ็คขวารายนี้สอบแววพลาดไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกับทีมชาติอังกฤษนะ โดยฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งทางสิงห์คราม chelsea บุกชนะเอซีมิลานมาด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แต่นัดดังกล่าวนั้นเจมมีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานจนโดนถอดออกจากสนามนาทีที่ หกสิบสอง ท่ามกลางการกังวลใจอาจจะส่งผลต่อการไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์กับทรีไลออนก็เป็นได้ล่าสุดทาง chelsea ได้ออกแถลงการยืนยันได้ตัดสินใจส่งตัวเจมส์เข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการที่หัวเข่าแล้วส่งผลให้แบ็คขวารายนี้ต้องรักษาตัวประมาณ แปด สัปดาห์หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าในเกมที่สโมสรออกไปเยือนเอซีมิลานส่งผลให้บริสเจมส์ได้เข้ารับการรักษาจากทีมแพทย์ chelsea และก็ได้ไปเดินทางพบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีการปรึกษาจากทุกฝ่ายแล้วบริสเจมส์เนี่ยจะเข้าสู่ขั้นตอนเพื่อรับการผ่าตัดสำหรับการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บและคาดการณ์กันว่าจะพลาดลงสนามไปประมาณ แปด สัปดาห์ซึ่งนับเป็นข่าวร้ายของทั้ง chelsea ที่จะเสียแบ็คคนสำคัญไปจนถึงช่วงหลังจบฟุตบอลโลกรวมไปถึงแกเรต เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษที่ต้องมองหาทางเลือกอื่นๆเพื่อดึงตัวไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์กันต่อไปหรือจะยอมเสี่ยงนำเจมไปด้วยและก็รอลุ้นให้ฟื้นตัวในรอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้กันแน่ กริชมันแฮปปี้สอยตาข่ายพาหมีเฮนะ โดยการที่ทางอองตวนกริสมันกองหน้าแอตเลติโกมาดริดเผยพร้อมรอยยิ้มอาบหน้าหลังจากที่ทำประตูชัยให้กับทีมคว้าสามแต้มนัดล่าสุดนี้โดยตราหมีบุกไปเยือนอาร์เอติกบิลเบาในศึกลาลิก้าสเปนเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวโรสบังโกสบุกชนะสโมสรจากแคว้นบาสมาด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์พร้อมขึ้นมารั้งที่สามของตารางคะแนนโดยทุกคนในทีมทำงานอันน่าเหลือเชื่อวิ่งไปด้วยกันเดินหน้าบุกนั่นคือสิ่งที่พวกเราเป็นและลูกชาวฝรั่งเศสซึ่งทำประตูชัยนัดดังกล่าวที่ผ่านมาวันนี้เกมกับกับเกมในสนามอันน่าเหลือเชื่อพร้อมบรรยากาศที่ดีเป็นอย่างมากมันเกิดขึ้นแล้วพวกเราอดทนแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อคุณไปถึงจุดนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้วผมพลาดจุดโทษไปในเกมดวลคลับบรูชจากนั้นผมก็มีโอกาสมากมายนัดที่สองผมต้องการทำประตูให้จงได้ผมต้องการช่วยทีมด้วยการทำประตูให้ได้จริงๆความเป็นจริงคือผมนั้นไม่สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงในในช่วงต้นฤดูกาลซึ่งส่งผลให้ผมหงุดหงิดใจพอสมควรแต่ผมนั้นพยายามช่วยให้ทีมให้ได้ตรงนี้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ไม่ว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงหรือไม่หรือเป็นตัวสำรองก็ตามทีซึ่งวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะฮะผมจะมีความสุขเพราะว่าลูกๆนั้นจะถามผมว่าผมทำประตูได้หรือไม่ซึ่งคนนี้ผมสามารถตอบกลับไปได้ว่าทำได้ในครั้งนี้ เมสซี่กังวลอาการเดี้ยงแข้งฟ้าขาวในครั้งนี้นะ โดยงานนี้ทาง Lionel Messi แสดงความกังวลใจเรื่องอาการบาดเจ็บที่กำลังเล่นงานแกนหลัก ทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกรณีของเปาโรดิบาล่ากับทางอังเคิลดิมาเรียโดยกองหน้าสังกัดสโมสรเปเชนั้นมีอาการบาดเจ็บน่องเล่นงานจนพลาดช่วยทีมในสองเกมที่ผ่านมาซึ่งทางปารีสแซงต์แชร์แมงเสมอกับทางแบรงค์ไปศูนย์ต่อศูนย์และก็เบนฟิก้าหนึ่งต่อหนึ่งบนเวทีแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามหัวหอกวัยสามสิบห้าปีรายนี้ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บและก็พร้อมกลับมาลงสนามช่วยเปเชในเกมลีกในคืนวันอาทิตย์นี้ซึ่งจะดวลกับทางโอลิมปิกมาร์เซย์ทางนี้เมสซี่ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Direct ที วี Sport ซึ่งสอบถามถึงการเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายช่วงปลายเดือนหน้าและอาการบาดเจ็บที่เล่นงานอังเคิลดิมาเรียกับเปาโรดิบาล่ามันจะเป็นฟุตบอลโลกที่แตกต่างกันออกไปมันจะลงเล่นในช่วงเวลาที่แตกต่างจากอดีตที่ผ่านมาโดยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้คุณนั้นพลาดการแข่งขันแต่ผมคิดว่าคุณนั้นไม่ควรจะคิดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ก็เป็นได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการทำงานตามปกติและก็เล่นแบบเดิมอยู่เสมอมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้ว โดยการบาดเจ็บเป็นเรื่องกังวลใจนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องส่วนตัวนั้นพวกเรานั้นมีความกังวลกันไปแล้วจากนั้นไปมาดูสิ่งที่นี้จะเกิดอะไรกันขึ้นกับดิบาร่าและก็ดิมาเรียว่าจะทำให้เกิดความกังวลใจมากกว่าเดิมหรือไม่ผมภาวนาให้พวกเขาฟื้นตัวผมคิดว่าพวกเขามีเวลาอีกมากในการฟื้นตัวและก็ทำให้เรื่องนี้จบลงได้ด้วยดีนะ ตราหมีรอลุ้นอาการบาดเจ็บไหล่ของโอบรักนะ โดยทางแอตเลติโกมาดริดนั้นมีเรื่องให้กังวลใจเนื่องจากทางยานโอบรักมีปัญหาการบาดเจ็บหัวไหล่ในเกมล่าสุดและต้องโดนเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังซึ่งตาราหมีบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาในศึกลาลิกาสเปนเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวโกลสบังโกสบุกชนะสโมสรดังจากแคว้นบาสออกมาด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์พร้อมขึ้นมารั้งที่สามของตารางคะแนนอย่างไรก็ตามเจโก้ซิเมโอเน่เทรนอาเทรนเนอร์แอตเลติโกมาดริดนั้นมีเรื่องให้กังวลต่อนะฮะเพราะว่าโอบักเจออาการบาดเจ็บเล่นงานต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงนาทีที่หกสิบเก้าจังหวะดังกล่าวในด่านชาวสโลวีเนียปะทะกับทางอาเล็กเบเบรนเก้แข้งบิเบาแม้ว่าทางโอบรักพยายามฝืนเล่นต่อแต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีนักเตะก็ส่งสัญญาณไปยังบ้านสำรองเพื่อจะให้แพทย์มาดูอาการอีกครั้งหลังจากตรวจสอบไปหลายนาทีตราหมีตัดสินใจเปลี่ยนโอบรักออกมาและก็ส่งอีโวเครวิชลงสนามแทนทางนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่ามือกาวไวส์เก้าเปียรายนี้จะได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงมากน้อยเพียงใดโดยหลังจากนี้ตราหมีมีคิวดวลกับทางบราโยเรอัลเบติสเลเวอร์คูเซ่นและก็กาดิชในช่วงตุลาคมนี้ เมสซี่พร้อมยิง โอ เอ็ม คาดปรับเล่นแบ็กโฟนะโดยทาง Lionel Messi กลับมามีชื่อใช้งานในทีมเปเชกันอีกครั้งหลังจากหายหน้าหายตาไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทางปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังจะเปิดสนามดวลกับทางโอลิมปิกปักเซ ศึกบิ๊กแมตช์เวทีลีกเอิงในวันอาทิตย์นี้โดยถือเป็นเกมที่แฟนบอลแดนน้ำหอมให้ความสนใจเป็นอย่างมากโดยความพร้อมก่อนลงสนามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเปเชประกาศรายชื่อใช้งานโดยมีทางเมสซี่โผล่มาในกลุ่มซึ่งนับเป็นข่าวดีของคริสโตเฟอร์กาดิเย่เทรนเนอร์ใหญ่แห่งทางปลั๊กเดอะแพรงเป็นอย่างมากเลยนะ ทางนี้ทางเลกิฟก็คาดหมายนะว่ากาดิเย่อาจจะปรับระบบการเล่นมาเป็น สี่ สาม สาม ในเกมนี้ เพราะส่วนหนึ่งมาจากการขาดหายไปของสองกองหลังตัวกลางอย่างทางโซคิโอ ปรามอส ติดโทษแบน ส่วนเพรนเนลคิมบัปเป้ได้รับอาการบาดเจ็บ สื่อดังแต่น้ำหอมระบุได้ว่าเปเอเช น่าจะส่งฟาเบียนบรูอิชลงเล่นในแผงมิดฟิลด์ร่วมกับทางวิจินยาและก็มาโกเวรัตติ ส่วนรับอาชรา ฮาคิมี มากินยอส ดานิโล เปเรรา และก็ควรเบรนาร์ดยืนจากทางขวาไปทางซ้าย ซึ่งแนวรุกเป็นสามประสาน เอ็ม เอ็น เอ็ม นำทัพมาโดยเมสซี่ ที่จะประสานงานร่วมกันกับเนย์ม่าร์และก็เอ็มบัปเป้ในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ